บอกว่าผมรับไม่ได้ที่ตอนเช้าผมเดินออกมา ผมขับรถออกมาจากบ้านผมเป็นนายกอยู่แล้วตอนเย็นกลับไปแล้วเป็นอดีตนายกแล้วผมเห็นไหมแล้วมันก็เกิดขึ้น ผมผมคงจิตใจไม่เข้มแข็งเท่าท่านท่านนายกเศรษฐาผมผมเคยพูดตลอดเวลา ว่า สมัยก่อนคนชอบถาม ถ้าผมไม่ได้เป็น พรรคที่ลำดับ ต้นๆไอ้ลำดับแรกอ่ะ แล้วไปไปเป็นนายกนะทั้งที่เป็นพรรคลำดับสองลำดับสามอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าผมรับไม่ได้ที่ตอนเช้าผมเดินออกมา ผมขับรถออกมาจากบ้านผมเป็นนายกอยู่แล้วตอนเย็นกลับไปแล้วเป็นอดีตนายกแล้วผมเห็นไหมแล้วมันก็เกิดขึ้น ผมผมคงจิตใจไม่เข้มแข็งเท่าท่านท่านนายกเศรษฐา นะครับผมก็จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับผมเพราะผมสิ่งที่ สิ่งที่ทำให้ผมไม่ไม่ประสบภาวะเช่นนั้นได้ก็คือผมเคารพกติกา แล้วก็อีกเช่นเดียวกันถ้า ผมสามารถ ทำงานแล้วก็ได้รับความ ไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ เกิดเชื่อใจผมใช่ไหมครับเลือก เอ่อให้พรรคผมเนี่ยมีที่นั่งมากพอเป็นลำดับแรกอย่างเงี้ยใครก็จะมา มาเป็นนายก เอาเอาตำแหน่งนายกไปจากพรรคภูมิใจไทยไม่ได้มันแค่นั้นเอง ใช่ไหม ผมตอนนี้ผมไม่สู้แต่ตอนเลือกตั้งผมค่อยไปสู้ตอนที่ผมจะไปสู้อะไรตำแหน่งนายกพรรคแกนนำรัฐบาลก็ยังเป็นพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับ โดยตามตามหลักก็คือเราก็ต้องให้ พรรคที่เป็น พรรคแกนนำที่มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดได้ทำการเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมที่เป็นนายกรัฐมนตรี